เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนวันนี้นะครับคุณครูมีเกมมาให้เล่น
เย้
เกมทบทวนสระอะที่เราเรียนไปแล้วนะเป็นเกมทบทวนสระเราจะเล่นเกมทบทวนสระการอ่านบัตรคำแข่งกันเหมือนที่เราเคยเล่นนะครับ อ่ะ อันนี้เอาบัตรคำมากล่องมาเลยกล่องมา
สอง สาม สี่ ห้า หก
แต่บางอันแต่บางอันก็ไม่มี
เจ็ด
และแปด
อะ กออะดอกัดอะไร
เอาคนนี้นะแก และ
ขออะตัวผัด
ห้าเอาไปเผา
อะวาน กะ จะตู
พระนา กระดิ่ง
บันได
เฮ้ย
บอ อะนอใบดอไอไดบันได
พระ
อ่าระวัง คุณมีนากับคุณออนิวจะแข่งกันแล้วครับเดี๋ยวคุณใส่แว่นตาก่อนมองใกล้ไม่เห็น พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ววางครับพร้อมแล้ววางครับพร้อมแล้ววางก่อนครับพร้อมแล้ววางก่อนครับ เรียบตัวแถวตรง วนวนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา
วันนี้คุณครูจะให้เราสับสน
วน วนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา
เราเราได้รู้
จับมือจับแขนจับไหล่จับมือจับแขนจับไหล่แล้วจับหัวใจอุ้ยงงอุ้ยงงเลิก
กลัวประตู ห้า ตะเอพะเฮ้ย พอทัน ชอชอเฮ้ย เจาะชัด
ที่ ตะ กระโดด
ยกมือ หนึ่งต่อศูนย์
เอา
ผู้ท้าชิงคนต่อไป คุณก้าวกับคุณมีนา
เอา
พร้อม
ครับ
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป
สลับกันไป
แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเอามือจับหู
แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตาตบไหลตบมือตบมือ
เลิก
กัน
สะอาดสะสะอาด
กระ กระ
แข่ง
กระโดดกันหัก
กันกับกระจุย
หัก ทะจะ
ละ
โช
กระดุมกะกระต่ายกระรอกกระทิ
อะไร โช หา
เก่งมาก ได้พูดได้แชมป์ใหม่แล้วออนิวพร้อมยังออนิวพร้อมยังพร้อมยังครับ
เย้ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ววาง
ฉันเป็นผู้สมัคร
เอามือจับหู
เอ่ม
มือวาง เลิก
กะทิ
กับกับ
กระเบื้อง
กระปู
ขออาดขัน
สะอาดพระ
เฮ้ยจออาดดัดเฮ้ยฮัลโหล
หา หัก ทะ กับกระลอกกะกระต่ายกระด้งกะลิ
กัน กระดุม กะทิ กระจุย
โยเก้า
ก้าวชนะเย้ เก้าแชมป์สองสมัยแล้ว
ผมว่าแปลก
ต่อไป
ๆไปไม่น่า
มาเก้าเจอมีนาครับตอนนี้เอาเรียกว่าเป็นกรรมการครับ เอาใหม่เอาใหม่เราเอาใหม่เอาใหม่
ผมขอเล่นก่อนนะครับ
เอาเลี้ยงดีๆครับเลี้ยงดีๆ
ครั้งหน้าจะเอาใหม่ ครั้งหน้าดีกว่าฉันจะเป็นที่หนึ่งให้
สู้
เอาพร้อมยังวางครับวางครับวางวางดีๆครับวางดีๆอ้าวเตรียมตัว
ได้
วนวนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา วนวนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา
งานก็หมุนด้วย
จับเอวจับขาจับเข่าจับเอวจับขาจับเข่าแล้วจับหัวเราอุ้ยงงอุ้ยงง แถวตรงมือจับหู มือวาง
เวียนหัว
เลิก
นี่กระโดงกระต่ายกระรอก
หา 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 อะไร
หา
กะ
วะสะอากระโตโอ้ยมีนาชนะครับ
กระ
คำนี้อ่านว่าอะไรคำนี้ไม่ใช่คำสระอะ
เอ๊ะ
ดีบันได
เออตบมือก้าวชนะนะครับอ่านผิดหนึ่งคำ
สาวสมัย
มานี่
มาสามสมัยแล้ว
เย้
สาวสมัยได้หนึ่งวัน
หนูจะเป็นผู้ชาย
อ้าว
นี่ผมขอ
เรียงดีๆครับเรียงดีๆ
ถ้าใครขี้โกงก็รู้
พร้อมยัง เตรียมตัวแถวตรง มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มือจับหู มือวาง เลิก
กระเบื้อง
กระต่ายค่ะ
กระเบื้องกระจุย
กะ
กระดี
กะอ้อกะกระโดง
กระกระดุมกระ กระโด
วะประตู
รวบ
ซ่าจะเป็นลม
จอดจัด
คำนี้ผิดครับ
เก้า
วันนี้มันสระอัวไม่ใช่สระอะ
หนูรู้หนูรู้หนูรู้
อันนี้ต้องอ่านคำนี้อ่านใหม่
เก้าชนะ
จอ
เก้าชนะ
อะบอจับ
เก่งมากตบมาก้าวชนะอีกแล้ว
เก้าชนะ
สี่สมัย
ว้าว
สามสมัยไม่ใช่เหรอไม่ใช่สองสมัยสี่สมัย
อ่า